กราบสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่น่ารักของต้อมทุกๆท่านนะคะ มาดูแนวทางหวยฮานอยสูตรเลขเด่นสี่นอยนะคะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาดูผลของเมื่อวานกันก่อน มาดูฮานอยแรกกันเลยนะคะทุกคนฮานอยเฉพาะกิจเนาะนะคะ วิ่งรูดตัวเด่นนะคะที่เลขสองและเลขสามนะคะเนาะมาดูตัวเจาะกันค่ะ สองศูนย์นะคะ สองหนึ่ง สองห้านะคะ สองแปดเนาะแล้วก็สองเก้านะคะ ส่วนเลขสามนะคะเพื่อนสามศูนย์ สามหนึ่งนะคะ สามแปดนะคะ สามเก้านะคะเพื่อน แล้วก็สามสี่สี่สามนะคะเนาะสวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีอีกครั้งค่ะน้องต้อมขอให้ปังๆค่ะนะคะ มาดูตัวเน้นกันนะคะสองศูนย์ศูนย์สองนะคะสองหนึ่งหนึ่งสอง สองห้าห้าสองนะคะเพื่อนสองเก้าเก้าสองแล้วก็สามหนึ่งหนึ่งสามนะคะ เนาะเน้นให้ ห้าชุดห้าหางนะคะ ชอบก็ตามได้เลยนะคะนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูสูตรวัดใจกันนะคะ สวัสดีคุณเพนสีนะคะเนาะสวัสดีจ้าน้องต้อม สวัสดีค่ะ นะคะ ตรงนี้ เฉพาะกิจแคปหน้าจอกันไว้เลยเด้อทุกคนนะคะ เฉพาะกิจแคปหน้าจอกันไว้นะคะ แล้วก็มาต่อกันที่ สูตรวัดใจนะคะ เนาะสูตรวัดใจนอยนะคะ เดี๋ยวเฉพาะกิจ แคปหน้าจอกันไว้แล้วเดี๋ยวค่อยมาเขียนรอบปกติและรอบ วี ไอ พี นะคะแล้วก็รอบพิเศษกันต่อนะคะ เนาะออกไปจิ้มฮานอยเฉพาะกิจกันก่อนได้เลยนะคะ ตรงนี้ฮานอยเฉพาะกิจเด้อ อย่าลืมเลขเบิ้ลเลขหามเลขพี่น้องนะคะสามสี่เลขพี่น้องอย่าลืมนะคะนะมาดูตรงนี้นะคะสูตรวัดใจนอยนะคะทุกคนเนาะเลขห้าตัวเด่นนะคะ ตัวแรกเนาะ เลขศูนย์นะคะ เลขหนึ่งเนาะเลขห้าเลขสี่เลขแปดนะคะเนาะเลขแปดเป็นเลขสามได้นะคะ เลขห้าเป็นเลขสองได้ เลขหนึ่งเป็นเลขเจ็ดได้นะคะนะมาดูสิบชุดวัดใจนอยนะคะทุกคน ศูนย์หนึ่งนะคะ ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ นะคะ แล้วก็ ศูนย์แปด วันนี้ต้องไม่ได้เรียงเลขสี่ขึ้นก่อนเนาะนะคะ แต่ว่าจับวินได้เหมือนเดิมนะคะ นะ แล้วก็ ห้า หนึ่งห้า หนึ่งสี่ แล้วก็ หนึ่งแปด นะคะ เนาะ ห้าสี่ นะคะ แล้วก็ ห้าแปด เนาะ ตัวสุดท้ายก็คือ สี่แปด นะคะ เนาะ มาดูตัวเน้นกันค่ะ ศูนย์ห้า นะคะ ศูนย์สี่ เนาะ หนึ่งห้า หนึ่งแปด นะคะ แล้วก็ แปดสี่สี่แปด นะคะ มาต่อกันที่ สาม ตัวนะคะ เนาะ ต้องเจาะให้วันนี้ สี่ ชุดนะคะ เนาะ สำหรับท่านที่ตามสูตรนี้นะ แปดศูนย์สี่ นะคะ เนาะ หนึ่งสี่แปด นะคะ ศูนย์หนึ่งแปด เนาะ สี่หนึ่งห้า นะคะ ส่วนเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านไหนที่จะจิ้มเลขเบิ้ลสำหรับวันนี้นะคะ ของสูตร ถ้าท่านไหนที่ตามแค่สูตรวัดใจนอยนะคะ จิ้มเลขเบิ้ลหนึ่งหนึ่งแล้วก็ห้าห้านะคะ เนาะ อย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ อย่าลืมเลขพี่น้องหนึ่งกับศูนย์ด้วยนะคะ นะ ตรงนี้ก็กันเป็นหนึ่งห้านะคะ นะ มาต่อกันที่ฮานอยพิเศษกันบ้าง ตรงนี้เพื่อนๆ หน้า แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ เนาะ มาต่อกันที่ฮานอยพิเศษนะคะ ปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ อันนี้แคปหน้าจอกันไปเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน ไปต่อนะคะฮานอยพิเศษนะคะ วิ่งรูดตัวเด่นที่เลขแปดและเลขเก้านะคะ เนาะมาดูตัวเจาะกันค่ะ แปดศูนย์นะคะ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่นะคะ แล้วก็แปดเจ็ดนะคะ ส่วนเลขเก้านะคะเพื่อนๆ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งนะคะ เก้าสาม เนาะ เก้าสี่นะคะ แล้วก็เก้าเจ็ดเนาะ มาดูตัวเน้นนะคะเพื่อนๆ แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะแปดสี่สี่แปด แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะ แล้วก็ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าสี่สี่เก้านะคะ มาต่อกันที่ฮานอยปกติ ฮานอยธรรมดานะคะ วิ่งรูดตัวเด่นเลขสามและเลขห้านะคะ เนาะ วิ่งรูดตัวเด่นเลขสามและเลขห้า มาดูตัวเจาะกันนะคะ สามศูนย์นะคะ สามหนึ่งเนาะ สามสอง สามห้านะคะ แล้วก็สามแปดนะคะ มาต่อกันที่เลขห้านะคะทุกคน ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งนะคะ ห้าเจ็ดเนาะ ห้าแปดนะคะ แล้วก็ห้าเก้านะคะ มาต่อกันที่รอบ วี ไอ พี นะคะ เนาะรอบอ่ามาเน้นกันก่อนนะคะรอบปกติเน้น สามหนึ่งนะคะ สามสองเนาะสามห้านะคะห้าหนึ่งเนาะแล้วก็ห้า เก้านะคะเนาะห้าเก้าเก้าห้านะคะสวัสดีค่ะน้องเอมน้องเอมบอกว่าวันนี้เลขนำโชคเรามาติดกันเลยค่ะพี่ต้อม เจ็ด หนึ่งแปด เจ็ดแปดหนึ่งแล้วก็สามแปดหนึ่งนะคะยังเหลืออีกหลายตัวเลยค่ะทุกคนนะใครชอบเลขนำโชคก็ตามได้นะคะ เดี๋ยวต้องขึ้นให้ตอนท้ายไลฟ์นะคะ เนาะมาต่อนะคะทุกคนตรงนี้เนาะฮานอย วี ไอ พี นะคะวิ่งรูดตัวเด่นเลขหกและเลขแปดนะคะเนาะมาดูตัวเจาะกันค่ะหกศูนย์นะคะหกหนึ่ง หกสาม หกสี่นะคะแล้วก็หกเก้าเนาะ เลขแปดมีแปดศูนย์นะคะแปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้านะคะแล้วก็แปดเก้านะคะตัวเน้นค่ะทุกคน หกหนึ่งหนึ่งหก หกสี่สี่หก หกเก้าเก้าหก หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปดแล้วก็แปดสามสามแปดนะคะเนาะ จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งสูตรวัดใจนอยแล้วก็เลขเด่นสี่นอยแคปหน้าจอกันไว้นะคะเนาะเดี๋ยวจบไลฟ์นี้เดี๋ยวต่อกันที่ โค้งสุดท้ายลาวพัฒนานะคะเนาะ นะคะตรงนี้นะคะ แคปหน้าจอไว้เด้อนะคะสามารถเล่นได้ทั้งสี่นอยเลยนะคะสูตรวัดใจนอยตรงนี้เนาะแล้วก็ เลขเด่นสี่นอยนะคะ เนาะฮานอยเฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ เนาะ เรามาดูผลของเมื่อวานนะคะเมื่อวาน สูตรวัดใจนอยนี่คือหลุดนะคะหลุดกระจายเลยเข้ารอบเดียวก็คือตรงนี้นะคะแปดสี่สี่แปด เข้าตรงนี้รอบเดียวเป็นตัวที่ต้องเน้นนอกนั้นหลุดหมดเลยนะคะทุกคนนะต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะส่วนสูตรเลขเด่นสี่นอยเนาะ นะคะนอยแรกหลุดนะคะ ฮานอยพิเศษนะคะได้เก้าแปดเนาะวิ่งรูดเก้าได้เก้าแปดนะคะเนาะสามแปดสามหลุดนะคะแล้วก็ ฮานอยปกติหลุดนะคะ เนาะฮานอย วี ไอ พี นะคะ เนาะหกและสี่นะคะเนาะได้ทั้ง แปดสี่ตัวกลับแล้วก็หกสามแบบตรงๆเลยนะคะวัดใจสี่น้อยปังสุดๆนะคะนะวันนี้เพื่อนๆ เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอกันนะคะตรงนี้สูตรวัดใจนอยต้องเจาะสี่ตัวให้นะคะนะเจาะสามตัวให้สี่ชุดตรงนี้สูตรเลขเด่นสี่นอยนะคะเลขทูปของวันนี้เลขนี้นะคะ เลขธูปของวันนี้เลขนี้เด้อทุกคน ธูปคือแตกแบบนี้เลยนะคะ น่าจะแตกสักฮานอยแหละเนาะ แล้วก็น่าจะแตกลาวพัฒนานะคะ ตรงนี้เลขธูปนะคะ ชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะคะ นะส่วนเลขนำโชคนะคะ เนาะเลขนำโชคออกไปแล้วเนาะน้องเอ็มเนาะสองรอบนะคะ วันนี้นะเลขนำโชคออกไปสองรอบแล้วนะคะ เนาะออกไต้หวันนะคะแปดสามหนึ่งเนาะตรงนี้นะคะ อันนี้เลขรถกระบะนะคะ แล้วก็เจ็ดแปดหนึ่งเกาหลีแบบตรงๆเลยนะคะ แล้วยังเหลืออีกหลายตัวเลขที่ยังไม่ไม่เข้านะคะนะสามเจ็ดเก้า ห้าเก้าเจ็ด สี่เก้าสี่นะคะเนาะเจ็ดสี่เจ็ด สี่เจ็ดสามนะคะเจ็ดเจ็ดแปดเนาะเจ็ดสามแปดนะคะ ยังมีอีกหลายชุดนะคะ รอบก่อนนั้นเราแตกลาวพัฒนาก็ชุดนี้นะสองห้าสองแล้วก็วันก่อนนั้นก็สองห้านะ วันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาก็สองห้าแบบตรงๆนะคะ อันนี้คือเลขนำโชคแคปหน้าจอไว้นะคะทุกคน ส่วนเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจเข้าไลน์กลุ่มและบูชาธูปแอดไลน์ตรงนี้เด้อนะคะ ไอ ดี ไลน์นะคะ Lucky ขีดตรงกลางเลขเก้าเก้าตัว แล้วก็ตอนนี้มี เอฟ ซี นะคะ บอกบูชาธูปนะคะ ตอนนี้แอดมินไปส่งแล้วนะคะ ทันเป็นรอบวันพรุ่งนี้นะคะเนาะรอบวันนี้ไม่ทันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทันรอบรถของวันนี้นะคะ เนาะต้องก่อนตอนเที่ยงอะค่ะเนาะเผื่อจะมาแพ็คอะไรอีกนะคะ ถ้าสั่งตอนเย็นแบบนี้เป็นรอบของวันพรุ่งนี้เด้อ แล้วก็วันเสาร์นะคะ วันพรุ่งนี้แล้ววันอาทิตย์นะคะ ขนส่งที่บ้านต้องปิดนะคะ เป็นรอบวันจันทร์อีกทีหนึ่งเด้อเนาะรีบออกไปจิ้มฮานอยเฉพาะกิจกันนะทุกคน เดี๋ยวจะไม่ทันนะคะ เนาะเดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ในวัดใจลาวนะคะ ทุกคนโค้งสุดท้ายนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้อมจะออกไปซื้อประทัดเนาะซื้อพลุนะคะ แล้วก็ ว่าจะทำกระทงน่าจะไม่ทันแล้ว น่าจะซื้อกระทงที่เป็นอ่าเป็นขนมปังอ่ะ แฟนบอกว่าเอาที่เป็นขนมปังดีกว่า อ่า ปลาจะได้กินด้วยนะคะเนาะนะคะ ต้อมจะให้แนวทางลาวพัฒนาเร็วหน่อยนะคะ แล้วก็จะเป็นลอยกระทงทุกคนนะคะ นะ ขอให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านรวยๆปังๆนะคะ ขอให้แตกทั้งสี่นอย ขอให้เข้าสองตัวบนสองตัวล่างและสามตัวบนนะคะ ขอให้ไปเที่ยวลอยกระทงกันให้สนุกสนานนะคะ นะ สิ่งดีๆให้ทิ้งลงไปกับแม่น้ำนะคะ พระคงคาเนาะนะคะ แล้วเจอแต่สิ่งดีๆนะคะทุกคน ต้อมขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย